โอเคตอนนี้แล้วนะครับ ซ่อมทีวี SONY นะครับ จอแบน ก็ปรากฏว่าไล่มา แกะนี่นะครับจะมีปัญหาเรื่องแกะนี่แหละจะติดเนี่ย ซิลิโคนแข็งๆนะครับ เฟสก็ตำแหน่งอะไรเนี่ย คิว หกศูนย์ห้า นะครับน่าใช่ มันมีหม้อแปลงเนี่ยตัวเนี้ยจ่ายไฟตัวนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ อืม จ่ายตาม น่าจะเจ็ดโวลต์หรือเปล่านะ ตัวนี้ต้อง C filter ตัวนี้นะมันด้านล่างมันจะมีปิดอยู่ ตรงสามร้อยสามสิบไมโครยี่สิบห้าโวลต์นะตอนนี้ อยู่ตรงนี้เราต้องจ่าย สิบสองโวลต์หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ มีเจ็ดมีสิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันมันเขาจะปิด ปิดนี่ไว้ ชิวไว้อยู่ ตรงนี้จะมีเจ็ดโวลต์เลยนะเนี่ย เจ็ดโวลต์สิบเอ็ดโวลต์นะครับตรงนี้ โอเค เปิดดูอีกทีนะครับเดี๋ยว จะง่ายวัดยากหน่อย โอเค ลองเสียบปลั๊ก ก็กาวก็จับนี่ กาวจอแล้วกันครับ โอเคกาวจอนี่นะฮะเปิดนะครับ ได้ยินเสียงสวิตชิ่งทำงาน ใช่ไหมตรงนี้ เอ๊ะ เห็นไหม ตรงไหนวะตรง C เนี่ยนะ ตรงนี้มันต้องตั้งสิบโวลต์ อ่าตรงนี้นะฮะ ตำแหน่งก็ สี่ หก สี่ เก้า นะครับ ตรงนี้จ่ายไฟแค่สองโวลต์นะครับ ผ่านมานี่ผ่าน ดาวฟิล ไปไหนต่อไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ทำงานอยู่แต่ว่า ไม่ถึงเจ็ดโวลต์ ไฟตกนะครับ แค่สองโวลต์เอง อืม ทำงานใจต่ำ หรือว่ามีโหลดโหลดนะครับ ลองวัดคอมตรง C ตัวคูณหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้นะขึ้นนะฮะ สลับด้าน ขึ้น ก็มีโอห์มอยู่นะไม่ถึงกับช็อตนะฮะ นี่ต้องหาวงจรไล่แล้วนะครับว่าไปเข้าจุดไหนบ้างนะครับ หรือว่าไปที่ ไอ ซี Memory เลย ตัวนี้ จ่ายต่ำนะครับไฟตก C เมื่อกี้ก็คือตัวนี้นะครับที่วัด ต้องหาวงจรมาไล่แล้วนะครับว่า ก็ไปจ่ายตัวไหนบ้างยิงมาที่ ซี พี ยู แน่นอนนะครับ ถึงจะออนได้ก็ต้องวิ่งมาที่ ซี พี ยู ซี พี ยู แล้วก็ไป Memory นะครับ ชุดนี้ ยังไงมันต้องมีไฟห้าโวลต์นะครับ มา ไอ ซี นี่หรือเปล่านะครับ ไอ ซี ศูนย์ศูนย์สอง เป็นไปได้หมดนะครับ โอเคยังไงต้องหาวงจร SONY ก่อน เพราะว่ามันเป็นไมโครชิปนะฮะจะไล่ลำบาก ชิป ชิปด้วย โอเคครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับ เราต้องหาวงจรมาไล่ดูก่อน โซนี่เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ ต้องหาข้อมูลวงจรดูก่อนว่าไปเข้าขาไหนบ้างนะครับ แล้วก็ต้องไล่รอยแรงไฟดู ว่าเป็นไปได้ว่าไฟตัวนี้จุด ตกเนี่ยเพราะว่าสวิตช์นี้จ่ายไม่พอหรือว่า มีปัญหามีอะไรโหลดในวงจรนะครับเป็นไปได้หมดนะครับ หาสาเหตุกันต่อไปครับกับ SONY ที วี จอแบน นะครับก็เป็นที่นิยมมากนะครับของ SONY ตัวนี้